โอ้ นี่ บ่ใหญ่นะพี่น้อง
รอเอาเก่งอ่าง หลายเยี่ยมเมียนฟัง ไม่มายานว่า หังเมียนมีไม้ก็นาย ยาวเสียโนมลาง เสียนางหังจูปุลา
เอากราบสบายดีทุกคนที่กำลังติดตามรับชมเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอ่า Bao A Iwmien เช่นเคยพี่น้อง อ่าสำหรับมื้อนี้บ่าวเอจะพาทุกคนอ่า ไปขุดอ่าหัวมันปลาหรือว่าหัวมันคนนั่นเองพี่น้อง อ่าตอนนี้บ่าวเอก็อ่า เห็นย่างขึ้นมาได้เห็นลายกกเติบพี่น้องเนี่ย จะเป็นแนวนี้นะเดี๋ยวเราไปขุดกันเลยพี่น้อง อ่าบ่าวเอได้ย่างขึ้นมาก็ เห็นลายกกเติบพี่น้อง นี่มีกกหนึ่งอยู่นี่เนาะ เป็นเครือบ่แม่นเป็นกกพี่น้อง หลายคนก็น่าจะเคยหูแล้วก็เคยเห็นแล้วก็เคยได้กินนะพี่น้อง อ่ามันจะเป็นพืชชนิดหนึ่งนะที่ว่า มีหากอ่าเป็นมันพี่น้อง เดี๋ยว เราลงมาเบิ่งนำกันพี่น้อง อยู่นี่บ่าวเออ่ะเห็นอ่า สองเครือ ติดกันพี่น้องนี่ นี่เนาะ สองเครือติดกันเลยพี่น้อง นี่อุปกรณ์ของเราก็มี สว่านมีเสียมมีขบกพี่น้อง เดี๋ยว จะขุดเลยพี่น้อง คนเดียวเช่นเคยเนาะ อ่าถือว่าบ่ได้เฮ็ดคลิปก็หลายมือเติบพี่น้องเกือบจะฮอดเดือนเนาะ ช่วงก่อนๆนี่บ่าวเออ่า ได้ เฮ็ดคลิปป้าไว้พี่น้อง สองสาม คลิปนี่แหละ ตัดไปตัดมาแล้วก็อ่า ความจำมันเต็มแล้วก็ ลบอ่าว่าจะลบอ่าไฟอยู่ในเครื่องหันทิ่มเนาะแล้วก็ ลบถึกทิ่มหมดเลย โคตรเสียดายเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง สองเครือเนาะอยู่นำกัน เดี๋ยวจะตั้งกล้องแล้วก็เริ่มขุดเลยเนาะพี่น้อง อ้ายตัวถัก ถักใหญ่มาก นี่พี่น้องจะเป็นแนวนี้เนาะ คือว่า หน่อยๆซิเนาะ เดี๋ยวพอกันพี่น้อง น่าจะเลิกเติบแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ นี่ขุดลงมาหน่อยนึงแหละพี่น้องประมาณ อ่าหกสิบเซนนะหกสิบเซนตินี่แหละ แต่มันหน่อยพี่น้อง อ่าหน่อยซะเนาะ นี่ สัมโปรตีนซิ คิดว่า ใหญ่เนาะแต่ว่าขุดเบิ่งคือว่า หน่อยซื่อๆพี่น้อง อ่าแถวนี้แถวบ่ดีกินเนาะ จะเป็นสีเหลืองนั่น คันว่าอ่าลงมานิดนึงแบบเป็นสีขาวจ้ะนี่ สองหัวพี่น้อง เฮ้ยโคตรเมื่อยเลยพี่น้องฮ้อนเด้ ฝนก็จิตกเลยพี่น้องบ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่เนาะขุดอ่าในยามฝนนี่ ฝนตกอ่า ทุกมื้อเลยช่วงนี้นะ บ่สร้างอ่าสิเฮ็ดหยังเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะขุดต่อนะพี่น้องคันว่าอ่า อยู่ใต้ใหญ่ก็จะขุดคันว่าอ่าอยู่ลุ่มพุ่นใหญ่นี่จะขุดต่อเนาะคันว่าอ่า ยังหน่อยซ้ำอ่าโปรตีนซุนี้อ่าบ่คุ้มค่านะเฮาขุดก็เมื่อยแล้วก็ ขุดคนเดียวแดมันอันนั้นเนาะ ลำบากเนาะ เฮ้ย เฮ้ยพี่น้อง เฮ้ย ความเมื่อย อ้าย ตอนนี้ก็ประมาณ เอ่อขุดลงมาประมาณอ่า หนึ่งเมตรแล้วพี่น้อง ท่อนนี้ ใหญ่นิดนึงซะเนาะพี่น้อง อ้ายบ่กุมค่าตีพี่น้อง คันว่า เขาขุดบ่ถึก บ่ถึกกกบ่ถึกต้นนี่ ก็จะเลิกแล้วก็ หน่อยอีกเนาะ อันนี้อัน มันเก่ามันอ่ะ เน่าเปื่อยแล้วก็อ่ะโตไม้ออกใหม่แล้วก็ นี่พี่น้องตัวเก่ามันเนาะ อันนี้มันหากมันออกใหม่แล้วก็ บ่อันนั้นเนาะบ่ใหญ่เนาะ เฮ้ยอ้ายโคตรเมื่อยเลยพี่น้องบ่ฮู้ว่าจะได้กินหรือบ่เนาะเริ่มเมื่อยแล้วขุดคนเดียวอีกเนาะฝนก็ตกได้พี่น้องดินอ่ายักเหนียวนิดนึงเนาะนี่เบิ่งลงไปก็จะประมาณนี้เดี๋ยวจะขอพักผ่อนเบิดนึงแล้วก็ค่อยขุดต่อท้อนะพี่น้องช่วงนี้เฮ็ดหยังก็คิดคอนเทนต์บ่ออกเลยเนาะอ่าเฮ็ดลงไปก็อ่าแบบว่าอ่าคือแต่บ่มีคนอ่าอยากเบิ่งคลิปเฮาอันนั้นเนาะท้อสุดแล้วก็หวังแล้วหันเฮ็ดคลิปไว้ สองสาม คลิปก็ถึกอานาตนเองอ่าลบออกเนาะเพราะว่าโทรศัพท์อ่าที่ตนเองใส่ก็เก่าแฮงแล้วก็ความจำมันก็บ่หลายนะพี่น้องเข้าไปอ่าลบไปลบมาเนาะอันอยู่อยู่ในเครื่องอยู่ในไฟล์หั่นแหละลบอ่าออกทุกวิดีโอเลยพี่น้องรูปภาพอ่ามันยังก็ถูกลบออกหมดเนาะอ่าความเสียดายนี่สุดเลยอ่าเดี๋ยวจะหักเอาเลยพี่น้องเลิกพ้นเนาะบ่สั่งสิขุดเลยเดี๋ยวแทกเบิ่งเนาะประมาณหนึ่งเมตรปลายนี่แหละพี่น้องเลิกอยู่เนาะเมตรอ่าเจ็ดสิบเมตรแปดสิบนี่แหละ เมื่อยนะพี่น้อง มีหินเด้อเนาะอยู่ใต้หั่น สีขาวๆเนี่ยนี่กินได้แล้วนะพี่น้อง เดี๋ยวจะเอาออกแล้วก็ จะพอแล้วพี่น้อง เมื่อยพุ่นเนาะ เลิกพดขุดบ่ได้แล้ว อีกอย่างก่อนมันน้อยเลยเนาะเราขุดก็บ่คุ้มค่านะมันบ่ได้หลาย อ่าเดี๋ยวจะ หักเอาเลยพี่น้อง ได้มาแล้วทอนทำอิฐ นี่พี่น้อง หน่อยสิเนาะ มีอีกหลายทอน จะถึง กำลังฮอตอ่าบ่อนกินมันพี่น้อง แต่ว่าอ่า นี่ จะประมาณนี้เลยพี่น้องเอ้ย ยังถอนนึงพี่น้อง เดี๋ยวจะฮิปเอ่อเดี๋ยวจะฝ่าวขุดเนาะฝนตกแห้งแล้ว โอ้ นี่ บนใหญ่นะพี่น้อง อ่า ก็ถือว่า เอ่อได้พอต้มน้ำหวานอยู่พี่น้อง นี่ หมดแล้ว นี่พี่น้อง ซ้ำนี่เนาะ ประมาณอ่าเมตรอ่าหกสิบนี่แหละ อ่า ประมาณนี้แหละพี่น้อง อืม อ่าบอนกินมันจะฮอตแต่บอนนี่อ่าลงมา มันอยู่นี่นะ ได้บ่หลายพี่น้อง กินแทนข้าวเนาะมันอันนี้เนาะคนแต่ก่อนเขาเจ้าอ่า อึดข้าวแบบ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วก็ข้าวบ่พอกินเนาะเขาเจ้า จะขุดอ่า มันอันนี้กินพี่น้องช่วงอ่า ช่วงอ่าทางไร่หรือว่าช่วง อ่าปลูกข้าวนาข้าวไร่นี่แหละ คือสิหวานอยู่เนาะพี่น้อง ฝนก็ตกเนาะพี่น้อง บ่ฮู้ว่ากล้องมัวหรือบ่ จะประมาณนี้แหละ จะหักเบิ่งก่อน นี่ แบบนี้ก็อัน คันขาวๆเนี่ยนี่ก็ลงมาก็เริ่มกินได้แล้วเนาะพี่น้องแต่ว่าเรื่องๆเนี่ยนี่อ่า บ่กินเนาะ จะประมาณนี้แหละพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ตอนนี้มือก็เต็มแต่ขี้ตมเนาะพี่น้อง บ่ฮู้ว่า กล้องมัวหรือบ่เนาะ จะกลับแล้วได้พี่น้อง ได้พอต้มพอแกงเนาะ นี่พี่น้อง เดี๋ยวจะจับโซ่วันนึงก่อน นี่ ไม้ตาพด บดใหญ่นะ บ่ฮู้ว่าไทยเขาเอิ้นคือกันบ่พี่น้อง เดี๋ยวเราเอากลับไปต้มเลยพี่น้อง อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ จะประมาณนี้แหละพี่น้อง อ่าขอโทษขออภัยหลายๆนะช่วงนี้อ่า บ่มีเวลาที่ว่าจะออกคลิปจะเฮ็ดคลิปเลยนะ แต่ก็จะอ่าค่อยๆแต่ก็จะพยายามแต่ก็จะอ่าพยายามอ่าหาเวลามาเฮ็ดคลิปเนาะคิดไปคิดมาก็ท้อคือกันหั้นแหละพี่น้องแต่ว่าอ่าเฮ็ดมาได้ส่ำนี้แล้วเนาะอ่าบ่อยากท้อบ่อยากเอ่อบ่อยากถอยเนาะอยากอ่าเฮ็ดไปต่อหั้นแหละอ่าก็จะประมาณนี้แหละพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จะขอฝากไว้เท่านี้เนาะถ้าหากผู้ใดที่ว่าอ่าฮักมักหรือว่าถูกใจก็อ่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามอ่าให้บ่าวเอด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจอ่าในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปพี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้ก็ บ๊ายบายพี่น้อง